ใกล้ชิดแล้วก็พยายามศึกษานะครับทำความเข้าใจนะว่าทำไมเขาเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบพรรคส้มนะครับหรือว่าเกลียดพรรคส้มเขาก็ไม่ได้เกลียดนะครับแต่เขาไม่อยากเลือกนะครับ เหตุผลที่คนกลุ่มนี้เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า คนกลุ่มเนี่ยครับเขากลัวความเปลี่ยนแปลง นะฮะอันนี้คือหัวใจหลักนะที่ผมดูมานะฮะบางคนเนี่ยครับเขาแค่ต้องการตื่นเช้ามาแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันของเขานะอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าเขาก็สามารถใช้ชีวิตของเขาได้ราบรื่นไปแต่ละวันนะฮะอย่างเช่น อบจ.นะครับที่พรรคส้มยังตีได้ไม่เท่าไหร่เลยนะครับยังตีไม่แตกจริงๆนะฮะเพราะว่าอะไรผมนี่เด็กต่างจังหวัดนะฮะอบจ.เนี่ยมันมีความลึกซึ้งกับผู้สูงอายุนะครับเขาเข้าอกเข้าใจนะครับเขาต้องการแค่เบี้ยเลี้ยงนิดหน่อยนะครับแล้วก็1วันต่อ1เดือนนะครับมีรถอบจ.มารับให้เขาแต่งตัวสวยๆไปทำกิจกรรมที่อบจ.มีคนเอาอกเอาใจเขานะครับเขาก็พร้อมเทใจให้คนคนนั้นนะครับนายกอบจ.จังหวัดผมเนี่ยโอ้ตั้งแต่ผมจำความได้ก็เป็นมาตลอดนะครับเพราะว่าเขาดูแลคนเฒ่าคนแก่ดีมากนะครับแต่กลับกันในมุมเด็กอย่างเราเนี่ยเราก็จะไม่ได้ผูกพันเพราะเรามองว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มีผลอะไรกับเรานะฮะเนี่ยครับอันนี้เป็นโครงสร้างนะที่มันเป็นเหตุผลที่มันจะมีกลุ่มคนที่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรือเกลียดพรรคส้มหรือไม่เห็นด้วยหรืออะไรนะครับแต่ว่านโยบายต่างๆของพรรคส้มเนี่ยครับมันรุนแรงสำหรับเขานะมันทำให้เขา กังวลใจนะครับแล้วก็ไม่กล้าเลือกจริงๆนะฮะมีทหารไว้ทำไมแก้รัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยครับคืออย่างเจนอย่างผมเนี่ยเราก็ได้ก็เสียงเนาะเราไม่กลัวเนาะเรารู้ว่าเฮ้ยโครงสร้างมันมีปัญหาก็แก้ที่โครงสร้างสิจบๆไม่ใช่วัวหายล้อมคอก แต่มันก็จะมีกลุ่มคนนะฮะ กลุ่มใหญ่แหละเป็นเจนนะที่เขามองว่า เขาโอเคกับการที่ว่ามีนโยบายแบบค่ารถไฟฟ้า20 บาทอย่างเงี้ยครับเขาก็มองอ๋อโอเคถ้าเลือกเจ้านี้ก็โอเค4 ปีมีรถไฟฟ้า20 บาทรับประกันราคานู่นรับประกันราคานี่หรือแบบว่าเอ้ย ข้าวของมันแพงเว้ย รัฐบาลนี้มาอาจจะมีคนละครึ่งให้เห็นไหมเขาแฮปปี้กับการใช้จ่ายในตลาดแบบแค่ 2,000 กว่าบาทนะแล้วเหมือนแบบราคามันถูกลงครึ่งหนึ่งนะฮะมันก็มีกลุ่มคนแบบ ที่ชอบอะไรอย่างนี้นะครับแค่เขามีความสุขกับตรงเนี้ยแต่ถ้าสเกลมันใหญ่มากๆเนี่ยครับเขาจะกังวลนะ กังวลไปเลยนะฮะ เอ้ยอันนี้ย้ำก่อนนะว่าผมด้อมส้มนะฮะอันนี้ออกตัวเลยนะแล้วก็ต้องย้ำนะครับว่านี่แหละ เป็นความยากครับผมก็เหมือนกันนะหลายๆอย่างที่ผมพยายามเสนอหัวหน้าเนี่ยครับว่าให้ ทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยองค์กรเราสิ่งดีๆมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นความห่างระหว่างเจนเนาะแต่ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยก็จะดีนะครับดังนั้นก็ฝากไว้นะครับว่าเนาะอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังนะฮะการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องดีนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนาะแต่ประเด็นก็คือต้องถามกลับกันว่าเราจะทิ้งใครไว้ข้างหลังไหมนะครับเพราะว่ามีกลุ่มคนกลุ่มคะแนนเสียงให้พรรคส้มอีกเยอะเลยนะที่เขา กำลังกลัวว่าการเปลี่ยนแปลงของพรรคส้มเนี่ยจะทิ้งเขาไว้หรือเปล่าจะทำให้เขาลำบากหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ฝากถึงพรรคส้มนะครับสู้ๆนะฮะผมโหวตอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะ
คุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมารุกรานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย แล้วอีกอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธไอ้ประเทศที่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้ลดกองทัพได้ลดกองทัพได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพด้วยซ้ำไปถ้าผู้นำฉลาดพอ มันคือเรื่องกฎกติกาสากลมันคือเรื่องระเบียบโลกยิ่งประเทศเล็กๆอย่างพวกเรายิ่งต้องฉลาดสามารถที่จะทำให้ประหยัดงบกองทัพไปเยอะทหารมีไว้ทำไม
ทุกท่านคงเคยได้ยินตอนที่ผมไปพูดที่กาญจนบุรีแล้วก็โดนโจมตีอยู่ปัจจุบันนี้เรื่องคำว่าทหารมีไว้ทำไม ไอตอนที่ผมพูดผมนึกถึงทหารสนามกอล์ฟเนี่ย ไม่ได้นึกถึงทหารสนามรบมันเป็นความผิดของผมเองจนถึงทุกวันนี้ผมยังรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกอยากจะขอโทษกับทหารสนามรบจริงๆอ่ะทหารชั้นผู้น้อยทหารมืออาชีพที่เขาเสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินของเราเพราะว่าตอนที่พูดนะพูดในช่วง
ก็ตอนนี้นะครับพ่อส้มว่าวนี่เขาก็เริ่มออกมาขอโทษแล้วนะเริ่มออกมาแสดงความเสียใจนะบีบน้ำตาจระเข้นะคือผมก็เข้าใจเขาได้นะว่าเขา ก็คงโดนทัวร์ลงอ่ะตอนนี้ส้มเดินไปไหนนะพรรคประชาชนเดินไปหาเสียงที่ไหนมึงไม่ต้องพูดถึงนโยบายแล้ว นะไม่ต้องไปพูดถึงนโยบายมึงหาคำแก้ตัวที่มันเหมือนกันน่ะ ที่มันเหมือนกันน่ะ เหมือนไอ้เทงอ่ะ ไปหาเสียง ไปพูดถึง เครื่องบินกิฟเพนว่าวิโรจน์เป็นคนสนับสนุนเหมือนคลิปเนี้ย
ใครเป็นคนสนับสนุนให้ซื้อเครื่องบินรบกริพเพนที่ไปทิ้งไข่ที่กัมพูชา
แต่นี้ โอ
คุณวิโรจน์ใช่ไหม้อ่า
ยแดงเอ้ย
ใช่
ใช่
หัวกูปวดมึงบอกวิโรจน์เป็นคนผลักดันเป็นคนซื้อโอ้ย
ก็
ป้าแกก็เข้าใจฟังนั่งฟังตั้งนานนะแต่ผมมันรู้ว่า ถ้าใครไม่รู้เอาลองดูอันนี้ มันประจำการมานานแล้วนะ มาตั้งแต่ปี 2008 2010 ทั้งหมด11 12 ลำลำละ6ลำละ6ลำเกิดอุบัติเหตุ1ลำเหลือ11ลำแล้วเนี่ยเราสั่งซื้อล็อตใหม่ในปี 2025 นะฝากไว้ให้คิด แต่ที่มึงพวกมึงอ่ะบอกว่าไม่เคยตัดงบทหารตัดงบมาปี 64อ่ะ มึงไปฟังคำอภิปรายเมื่อปี 67ของคุณไอรัชนก ที่ตัดงบประมาณทหาร 20,000 ล้านอ่ะ มึงตัดงบประมาณทหารและสำคัญที่สุดเพื่อนๆครับผมอยากให้ช่วยกันแชร์เรื่องนี้ สำคัญที่สุดมากๆจริงๆรู้ไหมครับที่มันตัดงบประมาณตอนนั้นออกไปเนี่ย เมื่อปี 67 ถ้างบประมาณนั้นมันไม่ตัดนะมันตัดเพราะว่าโดรนเนี่ยที่เราจะซื้อเนี่ยโดรนที่เราจะซื้อเขาเรียกว่าโดรนสอดแนมเนี่ย เหมือนใครเคยดูหนังอเมริกาเขาจะมีนั่งห้องควบคุมเลยแล้วก็ใส่ดูจอเลยก็เลยบินโดรนอยู่บนท้องฟ้า ถ้าเรามีโดรนตัวนั้นน่ะเราสามารถรู้ได้เลยว่า ภัยคุกคามของเราเนี่ยแม่งกำลังทำอะไรอยู่ตรงจุดไหนไปอย่างไรแต่มึงตัด มึงบอกว่าโดรนมันไม่สามารถเกิดประสิทธิภาพได้มึงตัดส่วนนั้นออกไปประเทศไทยเลยไม่มีโดรนไง ไม่มีโดรนโดรนในที่นี้ไม่ใช่โดรนอย่างที่พวกมึงคิดนะ ไม่ใช่โดรนการเกษตรนะไม่ใช่โดรนที่ไปหย่อนระเบิดนะคิดใหม่นะอันนี้คือเรื่องจริงผมอยากให้พวกคุณคิดกันที่มึงตัดงบไปปี67เนี่ยที่เขาจะไปซื้อโดรนอ่ะถ้าป่านนี้เราได้โดรนมานะเราอาจจะบินอยู่เหนือท้องฟ้าเราอาจจะมองเห็นว่า เฮ้ยภัยคุกคามแม่งอยู่ตรงนี้ขุดรูอยู่ตรงนี้ขุดหลุมอยู่ตรงนี้สามารถมองเห็นแบบนั้นใครเคยดูหนัง พวก CIA ของอเมริกาเนี่ยติ่งส้มชอบดูนะลองไปหาดูแล้วกันมันเป็นแบบนั้นแหละโดรนแบบนั้นที่เราจะซื้อ แต่ไอ้รัชนก นะครับก็ตัดงบหรือพรรคประชาชนตัดงบตรงนั้นออกไป 20,000 กว่าล้านบอกว่าไม่เกิดประโยชน์นะครับผมฝากไว้ให้คิดอย่าเชื่ออะไรในสิ่งที่ เขาออกมาพูดตอนนี้มันคือการดิ้นและฝากพรรคประชาชนไม่ต้องพูดถึงนโยบายแล้วใช่ไหม ไม่มีนโยบายออกมาชี้แจงเลยใช่ไหมแก้ตัวอย่างเดียวเลยเหรอ <laughs> เต้อาชีวะกลุ่มไทยไม่ทน คนนี้ แล้วก็คนนี้ สองคนนะครับผมขอพูดอย่างนี้ก่อนเอาความคิดแล้วก็มาสังเคราะห์ความคิดกันนะครับวันนี้เต้อาชีวะขอพูดถึงคุณไอซ์รัชนกนะครับคุณไอซ์รัชนกที่ตอนนี้บอกว่าอยู่เคียงข้างทหารคำถามในใจของผมผมถามครับผมถามคุณไอซ์รัชนกคุณรังสิมันต์โรมคุณ วิโรจน์นะฮะ ทั้ง3 4 5ท่านหรือทั้งพรรคของคุณตอนเนี้ยที่เปลี่ยนไปขนาดหนักเลยเปลี่ยนขนาดหนักมากๆเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนอย่างนี้ครับหนึ่งผมถามตั้งคำถามไปนะ ผมอยากรู้ ตอนที่ทหารเขาสู้รบตามแนวชายแดนเนี่ย คุณเคยไปให้กำลังใจเขาหรือไม่นั่นคือคำถามข้อที่หนึ่งนะ ตอนที่อยู่แนวชายแดนทหารเนี่ยเขากำลังรบดากดาบตัวดำหรืออะไรเนี่ย เคยไปช่วย support อะไรเขาหรือไม่นั่นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองทหารเขาเสียชีวิต ทหารเขาพิการ ทหารที่พิการทุพพลภาพเหยียบกับระเบิดคุณเคยไปเยี่ยมเขาหรือไม่ นั่นคือข้อที่สองนะข้อที่สามทหารที่เสียชีวิตคุณเคยไปช่วยงานศพเขาสักครั้งหรือไม่ นั่นคือข้อที่สาม ส่วนข้อที่สี่ตั้งคำถามไปอีก ผมตั้งคำถามอย่างนี้ตอนที่เขาทำบังเกอร์เนี่ยเพื่อเอาไว้หลบภัยเนี่ยพวกคุณ เคยไปช่วยเขาหรือไม่ให้กำลังใจเขาหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากถามสี่ข้อส่วนข้อสุดท้ายคำถามนี้ทุกคนคงอยากรู้ ไปด้วยกันกับไอ้คณะกรรมาธิการทั้งหมดกรรมาธิการอาหารทั้งหมด นะฮะผมถามว่าวันนั้นเนี่ย ที่กันจอมพลังเนี่ย เอาเงินสนับสนุนซื้อเสื้อเกราะให้กับทหารแนวหน้า คุณรู้แล้วหรือยังว่า เสื้อเกราะมันมีความหมายอย่างไร รู้หรือยัง นี่คือการเป็นห่วงของคุณใช่หรือไม่ เขาซื้อเสื้อเกราะไปเพื่ออะไร เพื่อช่วยชีวิตของเขาจุดอันตราย เขาช่วยชีวิตและรักษาชีวิตเขากลับมาได้หลายคนกับเสื้อเกราะ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากรู้ ว่าคุณอยู่เคียงข้างทหารแบบไหนวะ เปลี่ยนงบกองทัพไปเป็นผ้าอนามัย เปลี่ยนรถถังเป็นรถไถ เปลี่ยนกระสุนปืนเป็นนมกล่อง พวกมึงคิดได้ยังไง สิ่งที่พวกมึงพูดมา มันมีฟุตปรินท์อยู่เว้ย มันมีการจดจำ จำเอาไว้ อย่ามาสตรอเบอรี่ไม่ต้องไปเสลอไม่ต้องไปเสือก ทำอะไรไม่ได้หุบปาก ตอนนี้อย่าเลียบูทอย่าเลียบูท มึงอย่าเลียบูทมึงให้มันเป็นเหมือนตอนมึงเรียกเขามากรรมาธิการหน่อยเว้ยเฮ้ยคุณมีวุฒิภาวะหรือเปล่าด่าทหารคนนั้นคนนี้ ระดับนายพลอย่างนั้นอย่างนี้ ด่าหน่วยงานด่ากองทัพ แต่วันนี้จะมาเลียท็อปบูท ปาดไอ้ส้มเน่า กูเต้อาชีวะเว้ยมาลงกูหน่อยเว้ย